สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมคนเดิม วันนี้เออเราจะมารีวิวตัวละคร นี่ โทจินั่นเองเอาเฮ้ยดูเฮ้ย โทจิใน map anime vanguard กันเดี๋ยวมัน โอ้นี่ โคตรเท่ วิธี โอเค Q คืออะไร ซ้ายโอเค นี่โคตรเท่ stat เออ stat ก็เป็น เอส เอ เอส เหมือนกัน นะเป็นระดับเออพิเศษนะเป็นระดับ Exclusive แล้วก็ เออ buff อันนี้เป็นเออไอ ที่มันเป็นเพิ่มเวลเยอะๆอ่ะเออที่มันเป็น buff เพิ่มเวลอันนี้ก็เป็น S S S หมดเลย อ่า แล้วตัวนี้ก็จะมี cosmetic ด้วยนี่ cosmetic ผมใส่อยู่ตอนนี้โคตรเท่นะแต่ไม่รู้มัน bug หรืออะไรเหมือนมันมันถือไอ้ดาบนั่นอ่ะ ถ้าเหมือนมันถือไอ้ดาบมันอยู่อ่ะ แต่เหมือนมัน bug อะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือมันจะ bug มันแค่ bug เฉยๆอ่า ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ไป
A few moments later.
เนี่ยตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ด่านดราก้อนบอลแล้วนะเออเป็นด่าน infinite ของเออ map ด่านแรกด่านดราก้อนบอลโทจิราคาวางที่พัน หนึ่งพันห้าร้อยนะวางไปเลย damage เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยมันแปดร้อยกว่า อัพขั้นต่อไปสองพันห้า อ่า แล้วดูดูเออเดี๋ยวไปดูแอนิเมชันแรกก่อนแอนิเมชันแรกคือนี่ วิ่งไปแล้วก็เอากระบองตี โคตรเท่ นี่แอนิเมชันแรก อ่า อัพขั้นต่อไป damage เป็นสามพันสี่ และ cooldown เพิ่ม แล้วก็เอ่อระยะก็จะเพิ่มด้วย แล้วก็แอนิเมชันใหม่ นี่เป็นการนี่เอากระบองควงไปมา นี่เดี๋ยวดูชัดๆนี่ นี่กระบองนี่วิ่งไปวิ่งมานี่วิ่งหมุนไปมาเออ โอเคอัพขั้นต่อไปสามพันสี่เป็นสามพันแปดนะ cooldown เท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นหน่อยนึง ก็สามพันแปดก็จะเป็นสามสี่พันเออสี่ร้อย อ่าแล้วต่อไปก็จะเป็นสี่พันสี่ร้อยก็เป็นหกพัน หกร้อยหกร้อยกว่าแล้ว cooldown เพิ่มแล้วก็ระยะก็จะเพิ่มหน่อยนึงแล้วก็แอนิเมชันใหม่ นี่ เฮ้ยบอสมาแล้ว นี่ท่าใหม่ นี่กระทืบแล้วก็หมุนไปมา อ่าโอเค โอเค อัปเกรดขั้นต่อไปจาก damage เจ็ดพันสามกลายเป็นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแล้วก็ cooldown ลดนิดนึง นะระยะก็เพิ่มหน่อยนึงแล้วก็แอนิเมชันใหม่ มา วิ่งเอ้ยวิ่งไปฟันโอ้โหโดน เอ่อแอนิเมชัน นี่กลับมาเป็นเอ่อ Circle เอ โอ อี เหมือนเดิม นะเอออ๋อถ้าอะไรบอกมันเป็น Circle เอ โอ อี แบบเล็กๆท่าสองก็จะเป็นเอ่อแบบเป็นเส้นตรงอ่ะไม่ใช่โคนไม่ใช่เป็นโคนมันเป็นเส้นตรงอ่ะท่าสามก็เป็น Full เอ โอ อี และท่า สี่ก็กลับมาเป็นโคน Circle เหมือนเดิม นะแต่ Circle ใหญ่ขึ้น นี่ให้ดูแอนิเมชันเป็นชัด นี่เป็นนี่ใช้นี่แล้ว นี่วิ่งไปฟัน นี่พุ่งเข้าไปฟัน นี่อาวุธเขาโคตรเท่ เออทำไม cosmetic เขาไม่ใส่อาวุธให้มันด้วยเออเหมือนตอนจินบูยังใส่อาวุธให้มันเลยน่าจะ bug อ่ะเมื่อกี้ อัพขั้นต่อไปเป็น damage แปดพันเมื่อกี้กดอัพเร็วไปอ่ะ damage แปดพันอ่ะแปลว่าอัพขั้นนี้ก็จะเป็น damage แปดพัน สองร้อยต่อไปอัพขั้นต่อไปเป็นแปดพันเจ็ดร้อย อ่า แปดพันเจ็ด อัพขั้นไปแปดพันเจ็ดร้อยก็จะเป็นหมื่นหมื่นแล้วอ่ะอ่าข้ามไปเลย นะ damage หมื่นเลยทีนี้ อ่าแล้วก็ cooldown เพิ่มระยะเพิ่มแล้วก็แอนิเมชันใหม่ มา นี่เป็นการเอ่อ ควงไอ้นี่ไปไปมานี่ เนี่ยท่าสู้โกโจเลยนี่ใช้โซ่นี่ เอาอันนี้ติดกับโซ่แล้วก็นี่ แล้วก็นี่หมุนไปหมุนมา โคตรเท่ อ่า damage อ่ะก็ต่อไป damage หนึ่งหมื่นก็จะเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าแล้วก็เท่าเดิมระยะเพิ่มนิดนึงแล้วก็เอออันนี้น่าจะเป็นเออ skill กดใช่ไหมใช่ skill กด อ่าเขาบอกว่าไอ้ skill นั้นมันเป็นการเปลี่ยนอาวุธ ไม่รู้แอนิเมชันมันจะเปลี่ยนบ้างไหม อ่ะ โอเคเอ้ยแต่ก่อนกดเดี๋ยว มาบอก passive มันก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ่ะอันแรก damage บวก เพิ่มห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนไม่มี buff หรือ ไม่มีไม่มี buff เอ่อตัวละครตัวเนี้ยเออมันจะเพิ่มห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองแล้วก็ ระยะ แล้วอันที่สองระยะจะเพิ่มเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำลายโล่แล้วก็เออจะแบบเหมือนไงแบบจะไม่โดน damage อ่ะเออแบบสามารถทำลายโล่ได้แบบ ตีโล่ one shot เลยอ่ะแบบทีเดียวโล่หายไปเลยแล้วก็ จะเพิ่ม damage เป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่ ฆ่าแบบศัตรูที่ทำลายโล่เออ damage จะเพิ่ม นั่นแหละทำลายโล่เสร็จ damage ก็เพิ่มไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่าอันนี้เป็น skill เพิ่มความสามารถ อันนี้คือ skill นี้ ใช้ อันนี้เพื่อไอใช้ skill เนี่ยเพื่อสลับ เอ่อ เพื่อสลับไอ น่าจะสลับแอนิเมชันกันนะเนี่ยสลับระหว่างเออ Chain Blitz แล้วก็ Domain Breaker Domain Breaker แล้วก็จะเพิ่มเออ Domain Breaker จะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ้ยไม่ใช่ เออเพิ่มระยะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ Boss Damage Chain Blitz จะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ damage อ่ะเรามากด skill กัน อ่านี่ กด มันกลายเป็นอะไร วิ่งไปฟันนี่ ระยะเพิ่ม มีเปลี่ยนแอนิเมชันเป็นไอแอนิเมชันก่อนนะเนี่ย เออ ที่เออที่มันวิ่งไปพุ่งไปฟันอย่างนี้ อ่า ถ้ากดอีกก็น่าจะเป็นแอนิเมชันเหมือนเดิมใช่ไหม นี่ Domain Breaker จะเพิ่ม ยูจะเพิ่มเอ่อระยะยี่สิบห้าแล้ว เอ่อ อะไรอะ damage ใช่ไหม damage ใช่ไหม เออเพิ่มระยะเอาเพิ่มแค่ระยะ อ๋อแล้วก็ damage บอส นะ Chain Blitz จะเพิ่มเป็นสิบ damage โอเค อันนี้จะเพิ่มระยะ ดูสิเป็น local cooldown ด้วย นี่นี่นี่เราเป็นนี้เหมือนเดิมแล้ว นี่ มันจะเพิ่มมานี่ ไอ damage สิบเปอร์เซ็นต์อ่า นี่คือทั้ง เฮ้ย จะมีอันนี้ที่ผมลืมบอกไป โทจิมันมีไอ้ธาตุสีแดงนะซึ่งธาตุสีแดงมันจะเพิ่ม เอ่อ critical เพิ่มโอกาสการติด critical ด้วย ใช่ มันตีติด critical ด้วยตัวนี้นะ เออ แล้วมีอันนี้มันจะ ช่วยเพิ่ม ติดติด critical ด้วย เออ อ่า สำหรับวันนี้ก็ จบไปที่สำหรับการเออรีวิวโทจิเป็นคลิปรีวิวคลิปแรกของเราเลย ครับนะ เออสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย